ดูกีฬาดีๆกับ Dee TV สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะไปดูผลการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ สิบหก หรือไดกิน volleyball thailand ลีกฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประจำวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีการแข่งขันทั้งหมด สี่ คู่ด้วยกันค่ะ คู่แรกทำการแข่งขันเวลา เก้านาฬิกาค่ะ เป็นการลงสนามประเภททีมชาย ระหว่างสโมสร แอร์ฟอร์ซ ลงสนามพบกับสโมสร ไดมอนด์ฟู้ด วี ซี จบการแข่งขันนะคะ ไดมอนด์ฟู้ด วี ซี เป็นฝ่ายเอาชนะไป สามต่อศูนย์ เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า การแข่งขันคู่ที่สองค่ะ เวลา สิบสองนาฬิกา เป็นการลงสนามประเภททีมหญิง ระหว่างสโมสร อาร์ เอส ยู วี ซี ลงสนามพบกับสโมสร ไดมอนด์ฟู้ด วี ซี ผลการแข่งขันค่ะ อาร์ เอส ยู วี ซี พ่ายให้กับ ไดมอนด์ฟู้ด วี ซี ไป หนึ่งต่อสาม เซตค่ะ ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สิบสามต่อยี่สิบห้า สิบต่อยี่สิบห้า และ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ เป็นการแข่งขันคู่ที่สามประจำวันนี้ โดยเป็นการลงสนามประเภททีมชาย ระหว่างสโมสรมหาวิทยาลัยเอเชียเกาะกูดคาบาน่า ลงสนามพบกับสโมสรนครราชสีมาเดอะมอลล์ วี ซี ผลการแข่งขันนะคะ มหาวิทยาลัยเอเชียเกาะกูดคาบาน่านั้นพ่ายไป ศูนย์ต่อสาม เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด สิบสองต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า การแข่งขันคู่สุดท้ายประจำวันนี้ค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกา เป็นการลงสนามประเภททีมหญิง ระหว่างสโมสรขอนแก่นสตาร์ วี ซี ลงสนามพบกับสโมสรนครราชสีมาเดอะมอลล์ วี ซี คู่นี้จบการแข่งขันนะคะ เป็นฝ่ายนครราชสีมาค่ะ เอาชนะไป สามต่อหนึ่ง เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อเก้า สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มีการแข่งขันทั้งหมด สี่ คู่ด้วยกันค่ะ คู่แรกเวลา เก้านาฬิกานะคะ เป็นการลงสนามของทีมชายค่ะ ระหว่างสโมสร ปริ๊นซ์ วี ซี ลงสนามพบกับสโมสรพิษณุโลก วี ซี เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นการแข่งขันประเภททีมหญิงค่ะ ระหว่างสโมสรสุพรีมชลบุรีอีเทค ลงสนามพบกับสโมสรโปรเฟก วี ซี สิบห้านาฬิกาคู่ที่สามนะคะ เป็นการลงสนามประเภททีมชาย ระหว่างสโมสรวิสาขา ลงสนามพบกับสโมสรเกษตรศาสตร์ วี ซี และ สิบแปดนาฬิกาคู่สุดท้ายประจำวันและประจำสัปดาห์ค่ะ เป็นการแข่งขันประเภททีมหญิง ระหว่างสโมสรทรีบอร์ดแบนนครนนท์ ลงสนามพบกับสโมสรสมุทรปราการ วี ซี สำหรับแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ ก็ยังสามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดได้ทุกคู่ ผ่านทาง เอส เอ็ม เอ็ม Sport และ ที วี เอ Channel ค่ะ และในเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ เป็นการแข่งขันคู่ที่ สาม ประจำวัน ระหว่างสโมสรวิสาขา พบกับสโมสรเกษตรศาสตร์ วี ซี มีการถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์ เอ็น บี ที อีกหนึ่งช่องทางนะคะ และทั้งหมดก็เป็นผลการแข่งขันประจำวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมทั้งโปรแกรมการแข่งขันวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เก็บมาฝากจาก Dee TV ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ คลิปหน้า Dee TV สวัสดีค่ะ